นี่เซิร์ฟครับเซิร์ฟฝึกเล่นเซิร์ฟแต่เด็กครับเป็นเซิร์ฟโต้คลื่นครับกระดานโต้คลื่น โดยใช้กระมังครับ กระดานโต้คลื่นโดยใช้กระมัง อันนี้มาคลื่นสูงเล็กน้อยปานกลางครับ เซิร์ฟ กลับมาได้ครับโอ้โหกลับมาได้ โอ้โห
โอ้เก่ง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 
เวอร์ กลับมาได้ครับเวิร์ฟเซิร์ฟตัวนี้เซิร์ฟ
สุดยอดไปเลยตบมือหน่อย
ตัวนี้แม่ โอ้โหโต้คลื่นครับโต้คลื่นกลับมาได้ครับซ้ายครับคลื่นมันแรง โอ้โห เล่นเขามีเยอะเขาไม่เล่นครับดูเซิร์ฟเขาอยู่ไหนมีหน้าแหกนะครับ <laughs> งำระวังเซิร์ฟก็หม่ำได้ครับหม่ำ
น้ำแข็ง
บุรีชอบเซิร์ฟดูเซิร์ฟหน้าแหกครับหน้าแหกหงาย โอ้โหลงคลื่นแล้วครับแม่ลงทะเลแล้วครับแม่ เดี๋ยวเขาขึ้นเซิร์ฟใหม่ครับนี่เล่นพลิกเซิร์ฟ พลิกเซิร์ฟ พลิกเซิร์ฟใหม่